TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ปีหน้าเจอกัน สงกรานต์ไทย สนุกและยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ใครๆก็อยากมาเมืองไทย เพื่อเล่นสงกรานต์ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับการก่อกระแสสงกรานต์ปีพ.ศ. 2566 จากแอดเจแล้วนะคะ หลังจากที่ต้องอัดอั้นกันมานาน 3-4 ปีทำให้ในปีนี้เทศกาลสงกรานต์ของไทยระเบิดความสุขและความสนุกได้สุดจริงๆ มีนักท่องเที่ยวจากต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาร่วมเล่นสงกรานต์กันเยอะมาก และพวกเขาเหล่านั้นก็ได้อัพคลิปบรรยากาศของเทศกาลสงกรานต์ในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมา ผ่านทางช่องทางต่างๆ จนทำให้ชาวต่างชาติที่เพิ่งจะได้เห็น หรือรับข้อมูลเกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์ของไทย ต่างอยากพากันมาร่วมงานเทศกาลสงกรานต์ที่เมืองไทยบ้าง รวมถึงคนที่เคยมาร่วมงานแล้ว แต่ว่าในปีนี้ไม่ได้มา ก็อยากจะกลับมาร่วมงานอีกครั้ง และสำหรับคลิปนี้แอดเจนก็ขอส่งท้ายเทศกาลสงกรานต์ปีพ.ศ. 2566 ด้วยการเก็บตกสิ่งที่ยูทูบเบอร์ต่างชาติ พากันพูดถึงเทศกาลสงกรานต์ของไทย รวมถึงคอมเมนต์จากคลิปของพวกเขามาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่คุณซาร่าและคุณซึงฮยอนจากช่อง Sarah and Seunghyun นะคะ เรากลับมาที่เมืองไทยอีกครั้ง เพื่อเข้าร่วมกันเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ครั้งแรกของเรา เราได้ร่วมเฉลิมฉลองวันปีใหม่ไทย และการต่อสู้ทางน้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ร่วมสนุกไปกับเราในกรุงเทพ สนุกไปกับการเล่นปืนฉีดน้ำขนาดยักษ์ที่ถนนข้าวสาร และการต่อสู้บนท้องถนนของประเทศไทย มาต่อกันที่คุณเรนาจากช่อง Reina in Thailand กันนะคะ ทุกคนสุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่ไทยค่ะ ตอนที่เรนาย้ายมาเมืองไทย โควิดกำลังระบาด ปีนี้จะเป็นครั้งแรกที่เรนาได้เล่นน้ำค่ะ สนุกมากๆ โดยเฉพาะการได้เล่นน้ำกับเด็กๆ ดีใจที่ได้สัมผัสกับประสบการณ์ประเพณีไทยในโอกาสนี้ค่ะ มาต่อกันที่คุณแชนนอนและคุณอารันจากช่อง Alan and Shannon กันนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ถนนข้าวสาร ศูนย์กลางแห่งการเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ของเมืองไทย ร่วมสนุกไปกับเรา ในขณะที่เรากำลังดำดิ่งลงไปสู่บรรยากาศอันน่าตื่นตาตื่นใจของเทศกาลน้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก คุณจะได้เห็นเทศกาลสงกรานต์ที่เต็มไปด้วยสีสันและความสนุกสนาน คนในท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวต่างมารวมตัวกัน เพื่อเฉลิมฉลองวันปีใหม่ไทยด้วยการสาดน้ำและเพลิดเพลินกับดนตรีพื้นเมือง การเต้นรำและอาหาร ดื่มด่ำไปกับความตื่นเต้นและความสนุกที่ถนนข้าวสาร ในระหว่างการต่อสู้ทางน้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก มาต่อกันที่คุณไทเกอร์จากช่อง Non-stop Tiger กันนะคะ เทศกาลสงกรานต์เป็นหนึ่งในวันหยุดที่สำคัญที่สุดของประเทศไทย และมีการเฉลิมฉลองตามประเพณีตั้งแต่วันที่ 13-15 เมษายนของทุกปี วันสงกรานต์เป็นวันเริ่มต้นปีใหม่ไทย การต่อสู้ทางน้ำที่เกิดขึ้นตามท้องถนน เป็นที่รู้จักกันดีของผู้คนทั่วไป การต่อสู้ทางน้ำเป็นสัญลักษณ์ของการชำระล้างโชคร้าย และความชั่วร้ายของปีที่แล้ว และเป็นการต้อนรับปีใหม่ บรรยากาศช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นไปอย่างครึกครื้นและรื่นเริงมาก มีทั้งคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยว เข้าร่วมสัมผัสกับประสบการณ์ทางวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ มาต่อกันที่คุณอีซี่และคุณแบรดจากช่อง Brad and Izzy กันนะคะ ฉลองปีใหม่ไทยอย่างมีสไตล์ที่กรุงเทพ วันปีใหม่ไทย หรือวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย ตรงกับวันที่ 9 เมษายนของทุกปี แต่ช่วงวันหยุดยาวจะมีตั้งแต่ 14-15 เมษายน เราเดินทางมาที่ประเทศไทยอีกครั้งเพื่อสิ่งนี้ และเราก็ได้สัมผัสกับความสนุกอย่างที่สุดเท่าที่เคยสัมผัสมาในชีวิต การต่อสู้ทางน้ำบนถนนข้าวสารนั้นคึกคักมาก มีคนเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ไม่อยากเปียก แต่ก็ยังคงเดินไปตามถนนที่พลุกพล่านที่สุดในวันเทศกาลสาดน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก สวัสดีปีใหม่ไทย เราขอแนะนำเป็นอย่างยิ่งว่า คุณจะต้องมาร่วมงานสงกรานต์ให้ได้สำหรับข้อมูลของคุณอีซี่และคุณแบรดนั้น แอดขอแก้ไขนะคะ แอดคาดว่าเขาทั้งสองคนน่าจะใส่วันที่ผิด วันสงกรานต์ไม่ใช่วันที่ 9 เมษายนนะคะ แต่ต้องเป็นวันที่ 13 เมษายนของทุกปีค่ะ มาต่อกันที่คุณเอลิสจากช่อง Ellis WR กันนะคะ ร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ปีพ.ศ. 2566 ในประเทศไทยไปด้วยกัน นี่เป็นครั้งแรกของเราสำหรับการมาร่วมงานสงกรานต์ในประเทศไทย เรารู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้ร่วมเฉลิมฉลองไปกับคนในท้องถิ่นแบบนี้ เราออกเดินทางไปเล่นสงกรานต์โดยที่ไม่ได้วางแผนใดๆเอาไว้ล่วงหน้า แต่ในไม่ช้าเราก็ได้พบกับครอบครัวชาวไทยที่น่ารัก ซึ่งพวกเขาได้แสดงให้เราได้เห็นว่า เทศกาลสงกรานต์เป็นอย่างไร เรามีวันที่ดีที่สุดในการเล่นน้ำและต่อสู้ทางน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในตอนเย็น ครอบครัวชาวไทยชวนเราไปเล่นน้ำที่ท้ายรถด้วย มันสนุกมาก เราไม่เคยเจอคนใจดีแบบนี้มาก่อนเลย เรารักประเทศไทยจริงๆ และนี่ก็คือสงกรานต์แบบไทยๆ มาต่อกันที่ช่อง Roaming Hogan กันนะคะ ครั้งแรกกับการเข้าร่วมเทศกาลสงกรานต์สุดมันรับปีใหม่ไทย แค่วันแรกก็บ้าแล้ว ที่นานาซอย 4มันเป็นการต่อสู้ทางน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก และมันคุ้มค่ามากที่มาประเทศไทยเพียงเพื่อเทศกาลนี้โดยเฉพาะ มาดูการรายงานข่าวจากสำนักข่าวต่างประเทศกันบ้างนะคะ ช่อง ANN News ของญี่ปุ่นรายงานว่า ในประเทศไทย ปีใหม่ทางจันทรคติ สงกรานต์ได้เริ่มขึ้นแล้ว และงานรดน้ำประจำปีจะจัดขึ้นตามสถานที่ต่างๆ และนี่ก็เป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปีที่งานได้จัดขึ้นโดยไม่มีข้อจำกัดใดๆ อันเนื่องมาจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ในประเทศไทย ในช่วงวันขึ้นปีใหม่ทางจันทรคติในเดือนเมษายน เทศกาลน้ำจะจัดขึ้นในสถานที่ต่างๆ ซึ่งกล่าวกันว่า การเล่นน้ำได้พัฒนามาจากกิจกรรมการสรงน้ำพระพุทธรูป นับเป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปีที่เทศกาลน้ำถูกจัดขึ้นโดยไม่มีข้อจำกัดบนถนนข้าวสาร ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมสำหรับชาวต่างชาติ ประชาชนชาวไทยและนักท่องเที่ยวต่างสนุกสนานไปกับการเล่นน้ำ นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นบอกว่า รู้สึกดีมากที่มีอิสระแบบนี้ ไม่เหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่น นักท่องเที่ยวจากอังกฤษบอกว่า มันวิเศษมาก มันวิเศษมาก ดีใจที่เห็นทุกคนสนุก และมีความสุขมากมายที่นี่ มาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาว YouTube บ้างนะคะ มันคือการเฉลิมฉลองที่สวยงามมาก และการได้เห็นทุกคนมีความสุขแบบนั้น มันก็ทำให้ฉันพลอยมีความสุขตามไปด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดูทุกคนในเมืองไทยจะมีความสุขและสนุกสนานไปกับงานเทศกาลสงกรานต์มากๆ แล้วคุณเปียกน้ำหรือยัง ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่คือเมืองไทยที่ฉันรู้จักและชื่นชอบมาก ทำเอาบรรดานักท่องเที่ยวทั่วไปต่างมองกันว่า นี่คือเมืองไทยที่น่ารัก ห่วงใย และให้การแบ่งปันอย่างแท้จริง นี่คือสิ่งที่คนจากทั่วโลกควรคิดถึงเมืองไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดูประเทศไทยจะมีความสุขมาก ที่เทศกาลที่รอคอยมานานแสนนานสามารถกลับมาจัดได้อีกครั้ง ฉันจะไปประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เราเองก็เคยมีวันที่ดีในเมืองไทย ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ใจดีทุกคนที่เราเคยพบ และมันก็เป็นหนึ่งในหลายๆเหตุผลที่ทำให้เรารักประเทศนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ อยากให้โลกนี้ทั้งโลกมีเทศกาลสงกรานต์แทนที่กระสุนและขีปนาวุธด้วยปืนฉีดน้ำ สงกรานต์เป็นเทศกาลที่ผู้คนออกมาสนุกสนานกัน ไม่แบ่งแยกเชื้อชาติและสีผิว จะรักใคร ชอบใคร หรือโกรธใคร ก็แค่สาดน้ำใส่เขา สาดน้ำใส่กันด้วยรอยยิ้มและความสนุกสนาน ความคิดเห็นต่อมานะคะ พวกคุณดูเป็นธรรมชาติและกลมกลืนกับคนไทยมาก เมื่อคุณเดินผ่านคนไทย พวกเขาโอบกอดคุณราวกับว่า พวกคุณเป็นคนในครอบครัวของเขา มันเจ๋งมาก ยอดเยี่ยมที่สุด ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนไทยชอบมาเที่ยวญี่ปุ่นเพื่อชมดอกซากุระ ส่วนคนญี่ปุ่นชอบไปเที่ยวเมืองไทยเพื่อเล่นน้ำในช่วงสงกรานต์ ความคิดเห็นต่อมานะคะ อย่างที่คุณพูด สหรัฐอเมริกาจะดีกว่านี้มากๆ ถ้าพวกเราทุกคนสามารถทำตัวให้สนุกสนานได้แบบนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันเคยไปประเทศไทยมาแล้ว 10 ครั้ง แต่มีโอกาสได้ไปที่นั่นในช่วงสงกรานต์แค่ 2 ครั้ง คือในปีพ.ศ. 2553 และ 2561 มันเป็นการเฉลิมฉลองที่สุดยอดและน่าทึ่งมาก และเป็นเทศกาลที่คุณควรจะต้องไปสัมผัสให้ได้อย่างน้อยสักครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ในประเทศไทยครับ มันยอดเยี่ยมมากที่คุณได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากเพื่อนชาวไทยทุกคนที่คุณได้เจอ เป็นเวลานานมากแล้วที่เราไม่ได้ฉลองสงกรานต์อันเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ดังนั้นผมจึงดีใจมากที่ได้เห็นคุณสนุกไปกับเทศกาลนี้ อยู่อย่างปลอดภัยครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมนั่งดูคลิปของคุณจาก Southern California ผมชอบคลิปของคุณมาก เมื่อ 5-6 ปีที่แล้ว ผมเองก็เคยไปเล่นสงกรานต์ที่เชียงใหม่ และผมจะไม่มีวันลืมเลยว่ามันสนุกมากแค่ไหน และอยากกลับไปเล่นสงกรานต์ในปีหน้าครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ดีใจที่ได้เห็นว่ายังมีประเทศที่ยังเฉลิมฉลองกันอย่างมีชีวิตชีวาแบบนี้อยู่ ความสนุกเป็นสิ่งสำคัญสำหรับจิตวิญญาณของเรา ที่นี่ในยุโรป เยอรมนี เราแทบจะลืมไปแล้วว่า ชีวิตยังมีอะไรให้ทำมากกว่าแค่การทำงาน กิน แล้วก็นอน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถังน้ำขนาด 5 ลิตรสาดใส่รถมอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบนั้น อาจจะทำให้คนเสียการทรงตัวและอาจล้มได้ การที่ตำรวจปล่อยให้คนสาดน้ำใส่รถมอเตอร์ไซค์บนทางหลวงได้แบบนั้น แสดงให้เห็นว่าบ้านเมืองยังไร้อารยธรรมอยู่มากเพียงใด ความคิดเห็นต่อมานะคะ เรนะกับฮิโร่เป็นคู่ต่างชาติที่เรียนรู้ประเพณีไทยอย่างแท้จริงเลยครับ จะเล่นสงกรานต์ยังเริ่มต้นด้วยการเข้าวัดทำบุญ สรงน้ำพระแบบคนไทยก่อนเลย ส่วนมากเห็นช่องอื่นๆ นักท่องเที่ยวไปสาดน้ำกันก่อนเลย แฮปปี้วันสงกรานต์นะคะทั้งสองคน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันรักสงกรานต์ เทศกาลที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ เป็นประสบการณ์ที่น่าหลงใหล และเป็นประสบการณ์แบบไทยอย่างแท้จริง โดยเฉพาะการต่อสู้ทางน้ำ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สงครามโลกครั้งที่ 3 เกิดขึ้นที่ประเทศไทย ด้วยการใช้ปืนยิงน้ำใส่กันอย่างมีรอยยิ้ม อยากให้ทั่วโลกเป็นแบบประเทศไทยจังเลย จะได้มีรอยยิ้มกันทุกคนครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ชาวไทยทุกคนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของเทศกาลสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ในประเทศไทย เราสัญญาว่าในปีหน้าเราจะทำให้ดีขึ้น และนักท่องเที่ยวทุกคนจากทั่วโลกจะกลับบ้านไปด้วยความประทับใจไม่รู้ลืม ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ปีพ.ศ. 2566 ขอบคุณที่เผยแพร่วัฒนธรรมของไทย และขอบคุณที่ชอบเมืองไทยด้วยนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด หรือรับชมคลิปต้นฉบับด้วยตนเองแอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ